เข้าฮ่มมาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน เฮาต้องออกมาจากฮ่มหม่องหั้นนี่ โอ้ย ฮ้อนคักพี่น้อง ยายบุ๋มสิพามาเบิ่งผักบุ้ง ผักบุ้งที่ยายบุ๋มปลูก พี่น้องเคยไปตลาดบ่จ้ะ นี่ ผักบุ้ง ผักบุ้งที่ว่าผักบุ้งแก้วกอใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ ที่เฮากินแล้ว เฮากินแล้วเฮามาตัดออกพี่น้อง ตัดออกแล้วยายบุ๋มก็เอามาแบบว่าฝังไว้จั่งซี้ เพิ่นก็กำลังสิขึ้น เอาเนาะ อันเนี้ยขึ้นจั่งซี้พี่น้อง เนี่ย ยายบุ๋มฝังถิ่มไว้จั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย กะแตกขึ้นเสย เดี๋ยวยายบุ๋มสิพาไปเบิ่งตัวที่มันแตกแล้วพี่น้อง นี่ อึ๊บ อันนี้ก็คือป่าธรรมชาติบ้านเฮา เบิ่งเด้อพี่น้องผลงาน นี่ ผักบุ้งที่ฝังไว้พี่น้อง ที่ว่าเฮาตัดมาจากตลาด ที่ว่าเฮาซื้อเพิ่นมากินแล้วแบบมันเหลือ มันเหลือแล้วบัดทีเอามาฝังไว้ เหง้ามันเอามาฝังไว้ แล้วก็เอาขี้วัวน่ะ อ่อยเพิ่นจักหน่อยพี่น้อง เนี่ย อ่อยเพิ่นจักหน่อย แล้วบัดทีนี้เพิ่นก็สิขึ้นมาในลักษณะอันนี้เลย ให้เพิ่นไปน้ำ หดน้ำนำเพิ่นบ่อยๆ จักหน่อยพี่น้อง ยอดไหมพี่น้อง แม่ยอดไหม ป๊าด พี่น้องยอด อวบๆ เลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เนี่ย ว้าย พี่น้อง แล้วก็บ่ได้ธรรมดาเด้อจ้าว่าเพิ่นสิแตกจั่งซี้พี่น้อง เนี่ย พี่น้องสิพาเบิ่ง เพิ่นแตกข้างออกมาแหมพี่น้อง เบิ่งเด้อ เพิ่นแตกข้างออกมาจั่งซี้เลยนี่ นี่ ได้จั่งซี้เลย นำข้างจั่งซี้เลย เนี่ย ปลูกง่ายแฮงจ้า ปลูกผักบุ้งแก้ว ปลูกแบบง่ายๆ เลยพี่น้อง เนี่ย แล้วก็ปลูกกินเองปลอดสารได้สบายๆ เลยพี่น้อง บุ๋มเคยแปลกใจว่าเป็นหยังยายบุ๋มไปซื้อผักบุ้งแก้ว เขาเจ้าปลูกจั่งใดจั่งได้งามปานนั้น แค่ยายบุ๋มซื้อมากิน ซื้อมากินแค่กำหนึ่ง ตัดเหง้าทิ้ง ตัดเหง้าทิ้งแล้วเอามาปลูกเนี่ยพี่น้อง เบิ่ง ผลงานที่ได้มันเป็นประมาณนี้เลยพี่น้อง มันสุดยอดเลยจ้า นี่ล่ะ เพิ่นบอกว่า ถ้าเฮาปลูกเฮาก็สิได้กินอีก ถ้าเฮาบ่ปลูกเฮาก็กินเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้อง เบิด สุดยอดบ่พี่น้อง สุดยอดผักบุ้งบ่ พุ้นน่ะ อ่อนๆ เลยยอดแหม ยอดสีกองลองแกงแลง พุ้นน่ะ โคตรงามเลยพี่น้อง ยอด ยอดใหญ่ๆ อวบๆ เลย อัวๆ เลยพี่น้อง พุ้น กำลังแตกออกมา แตกออกมานี่ก็ โอ้ กินบ่เบิดดอก หลายปานนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะที่ยายบุ๋มปลูกไว้ เอามาปลูกไว้ถิ่มไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ เหง้ามันจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่เหง้าจั่งซี้เลย แต่สามารถปลูกไว้กินอีกต่อไปได้พี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ โอ้ หูจั่งซี้ยายบุ๋มเอามาเฮ็ดจั่งซี้แต่เถิงซะกะไคพี่น้อง ดีกว่าปล่อยให้แบบน้ำเพิ่นแฉะ ฝนตกแฉะเล่นซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลย นี่ก็ฝนตกแล้วพี่น้อง ยายบุ๋มกะพามาชมผักบุ้งแก้วที่ยายบุ๋มปลูกผลงาน คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ